ให้จับฉลากเนาะ
ครับ
อ๋อจับฉลาก
อ่า
ปีใหม่
ครับปีใหม่นะครับ
ใช่
รู้สึกหนึ่งหมื่นพันแอมป์ครับ
โอ้สื่อตัวเด้อผู้ใดได้นะลืมเอามา
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแอมป์ครับ ขนาดกลางขนาดกลางพอได้อยู่
หนุไอสื่อตัว
ลูกนี่ละสิได้อ้าว
เดี๋ยว
มีสี่อันเด้อนี่
ลูกกับมีใส่
ก่อนนะจ๊ะเอ็มก็ไม่แน่ใจ
เสือจับวันที่สองใช่ไหม
ดูดูก่อนนะมีสี่อันนะ
คุณบีพีดื่มกาแฟด้วยดูน้องๆไปด้วย
ไม่สี่อันมีกล่องเดียวหรือว่าสี่กล่อง
จะได้ไม่ตกข่าวขอบคุณครับ
สี่กล่องสี่กล่อง
อ๋อสี่กล่องเนาะสี่กล่องของขวัญสี่กล่องครับ
อันนี้ power bank สี่
สี่อันอ่ะ
พอดี
จาก
กล่องนะครับ
สองชิ้น
ลุงอันนี้ก็
ก็อันนี้สำหรับ
จากรูทีนแซดเราเนาะ
สำหรับคนที่มียอดติดตามสามแสนขึ้นนะครับ
โอ้
โอ
ย
อ้
ย
ช่อง
่า ไม่ถึงครับ
เอาเจ้าของชัดๆเลยเนี่ยรวมกันได้ไหมสองช่องครับสองช่องรวมกันได้ไหม
อันนี้อันนี้จับฉลากทุกคนเนอะ
ค่ะ
เนาะยุติธรรมดีเนาะ
เดี๋ยววันที่สองลุง
ได้ครับ
พุ่นพุ่น
ใครใครมีโชคคนนั้นก็ได้
อ่ะ
ลุง
รับ
พุ่นให้จับน้ำแน่พุ่นพูอยู่พุ่น
ได้แล้วขอบคุณ
อ่ะ
อ่ะ
สรุป
ลุงเสือลุงเสือ
พุ่นให้จับน้ำแน่พุ่นว่ะ
เอาได้ได้ได้
ลุงเสือขอจับ
ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมงานอยู่
ลุง สรุปวันที่สองจะฉลากนะโอเคนะ
น้องน้องยูง ซองขาวนี่คืออะไรครับ
วันที่สอง
อ่า
แล้วแต่แล้วครับ
รูทินแซดไงคะที่ขายรูทินแซดกัน
วันที่สองนะคะจับฉลากกันนะคะ
อ๋อ
ยอดขาย
สามได้ไหม
อ๋อ ยอดขายของรูทีนแซ
ฮะ
โอ้สามมีงานเออสองก็สอง
อ๋อ เป็นค่าคอมของการจำหน่ายรูทีน
มาทันอยู่มาทันอยู่ผมก็จะกลับ
โอเคสอง
แซนะครับ
สองตอนเช้าเลย
เดี๋ยวรอทุกคนนั่นแหละรอทุกคน
เมื่อเอาโควิดเป็นบ่
ฮะ
เมื่อเอาโควิดมาฝากว่ะ
เออเอาไหมเอามาห่อของขวัญ
เป็นค่าคอมนะครับ ค่าคอม
โอ้
งานก็ไม่ต้องมาแล้วนะคะ
ย
ไปให้อั่นไปให้
จ๋า
นะ
เดี๋ยวเถอะ
คนเป็นโควิดนะไอใส่กล้องไว้
นะโอ้มรกตตัวนั้นจริงๆเนาะอยู่เพื่อลูกจริงๆเนาะ
สวัสดี 21 ท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปครับ
วันนี้วันที่สามสิบเอสเอชิดน่ะเขาได้ขนาดนี้นี่ โอ้
โอ
โอ้้ย
เขาบอกเขาได้ขนาดนี้
ซ้ำกันกับลูก
อันนี้ของลุงพล
เขาไม่ยอมเอามา
ล้าน
โอ
อ่ะ
สอง้
ยล้านสอง
อ่ะหมื่นสอง
ต้องให้เขาเอามา
นี่ครับ
อืม
เนี่ยครับจะได้เท่ากับลุงพลนะครับ
อัน
อ่
ประมาณ
นี้ที่ถือนี่มีแต่
ะ
ใกล้ๆกัน
มีแต่ซองใช่ไหมเนี่ย
เอ็งมีคนแทนอะเด้อสองร้อยนะ
ใครครับใครใครใครแทนพี่อ๋อครับ
พี่อสองร้อยเก้าบาท
ใครดูหน่อยครับ ดูหน่อยครับ
มีคนแทนสองร้อยมีโจ้กกอกสองร้อยนกยูงสองร้อย
โอ้ย
นกยุงก็สองร้อยโอ้
บ่าวนุชสองร้อย
เออโอ้โอ้ยเยอะจังไง
เอ้ย เดี๋ยวครั้งหน้ามันไม่ใช่สองร้อย
กับตันดำซิ่งก็สองร้อย
โอ้ยมีคนแทนพี่อ๋อเยอะแยะ
สวัสดีคุณนัชชาด้วยนะ
พี่อสองร้อยเก้าบาท
นะฝากฝากนะครับขายถ้าใครจะซื้อรูทีน
ครับ สัญญาณขายของ
มาพี่อ้อมาแล้วมาแล้ว
แท่นะครับฝากช่องพี่อ๋อได้นะครับผ่านช่องพี่อ๋อได้เลยนะครับ
เพราะเพราะว่า
พี่เอกมา
ขายครับขาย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 
พี่เอกกลัวไม่ทัน
เพราะว่าพี่อ๋อขยับขึ้นมาเป็นสองร้อยเก้าบาท
คุณดู
สองร้อยเก้าบาท
เก้าบาทนี่นะโอ้ยเนาะเป็นตาลุตูนพี่อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวแอดเช็คสัญญาณ
ซอยกันในเด้อครับ
มาดิอะไรมานอกเด้อไปทำอะไรนู่นน่ะ
ไฟก่อนนะครับ ใช้สัญญาณไวไฟ
ฮะ
มวยซุ่มมวยซุ่ม
วันนี้วันนี้จะแถลงข่าวครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
โอ้เล่น
วันนี้ กล้องทุกตัวจะมาจับจ้องอยู่ตรงนี้นะครับซองขาวนี้
เล่นเหมือนที่ตรงนี้มันร้อนเนาะ
ยิงขึ้นดาวเทียมหมดได้นี่ไร
ยิ่งกว่าดาวเทียม
ถ่ายทอดสดอยู่โทรทัศน์นี่
จับจ้องอยู่เนี้ยนะครับใส่ใส่แล้วสดครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
ไปเบิ่งอยู่ช่องเจ็ด
มามามา
ทั่ว
ได้เด้อ
มามา
โลกนะครับ
กี่บาท
คือลุงพลจะแจกซองขาวบรรดา
ได้ชูทุเรียนก่อน
YouTube นะครับ นะ
ได้กี่บาทน่าจะหนึ่ง
แล้วทำไมจะใส่กระเป๋าก่อนล่ะครับ
อ๋อ
ของตัวเอง
ห้าร้อยโอเคไหม
โอ
ไม่โปร่งใสนะครับนี่แบบนี้ไม่โปร่งใสนะครับ
้
ไม่ มันมีซองเดียวใส่
ห้าร้อยไหม
เออ
นี่ไง
ร้อยหนึ่ง
สองร้อยเก้าบาทเนี่ย
พี่ออันนั้นสองร้อยเก้าบาทน่ะ
เอาแล้วแต่เลย
ไม่ใช่
นี่สองร้อยเก้าบาท
ฮะ
สามพัน
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 
ไอ
ขยายขยายหน่อยขยายหน่อย
ไอ
รูทีนแซด
ข้างข้างหลังนะตัวเองถืออีกข้างหน้านะหัวหน้าถือ
อ่า พี่อสองร้อย
สองพันเก้าร้อยบาทไม่มีเศษเลยนะครับ
สองพันเก้าร้อยบาทจาก
ไม่มีเศษครับ
อาสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับดี
ครับมา
อืม
ขึ้นไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วเอามาเอามาเอ้ยไม่ได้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 แกต้อง
มาแล้วมา
บำรุงสายตานะครับบำรุงสายตานะครับ
โปร่งใสไอ้นาย
ของอย่าของก็ใส่กระเป๋า
บอกเอ้ยโปร่งใสโปร่งใสต้องโปร่งใสหน่อย
โอ้
โอ
เอ้
ยบางอีกต่างหาก
ย
อสั้น
โอ
เออ้
อ้าวหอ
ย
ทำไมมีแต่คนคว้างแต่กระเป๋าทุกที
อ่ะ
อ่ะครับ
เปิดเผยแล้วเปิดเผย
อันนี้ จากรูทีนแซดนะครับ
อ่านี่ครับ
ครับ
ที่ทุกคนทำงานก็
อ่าคนจริงอ่าของจริงนะครับ
ทำยอด
ของจริงครับ
ได้ได้มีการอ่าไลฟ์สดนะครับ ขายผลิตภัณฑ์รูทีนแซดนะครับ
ช่องใครช่องมัน
อ่าผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ก็ติดต่อยูทูบเบอร์ทุกช่องได้นะครับอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นช่องลุงพลป้าแตนนะครับสำหรับใครที่ติดตามแต่ละช่องก็สามารถไลฟ์
สอบถามอธิบายได้นะ
นะครับไลฟ์สดขายได้เลยนะครับ
ได้
ครับผม
ก็แจ้งยอดทาง FC เลยบอกว่ามาจากช่องไหนนะครับให้รู้ตามนี้นะครับ
ครับผมไอ้นี่ด้วยนะลุง
สำหรับพี่อ๋อนะครับรอบนี้พี่อ๋อได้สอง
ลุงฝาก
ลงลง
พันเก้าร้อยบาทนะครับ
อ่าไอ้
ลุงครับ
โอ้โห
เอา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 
อันนี้อันนี้ฝากไว้นะลุง
อ้าว
อย่างเงี้ย
ลงฝากไปด้วยเนี่ย
ฝากไว้นะเพราะว่าทุก
มันใช่ไหมล่ะ
แกก็ช่วยกันขายดีแหละแต่
กล่องที่ยูทูบเบอร์ขายได้ลุง
โอ้ยอย่าง
อ่ะไปไป
ก็ได้เหมือนกันนะครับผม
วะเนี่ย
ก็ฉันชิวอ๋อคน
โอเค
ทุกกล่องที่เราสั่งซื้อผ่านยูทูบเบอร์
เดียวไง
ก็คือลุงกับป้าก็ได้
ลุงก็ได้ครับลุงกับป้าก็ได้นะครับ
ได้ได้ได้ลุงก็ได้ด้วยส่วนที่
ทุกกล่องที่ยูทูบเบอร์ทุกกล่องที่
ขาย
FC นะคะ หรือว่าทุกคนที่ต้องการจะซื้อเนี่ย
ซื้อผ่านยูทูบเบอร์คน
ผ่านยูทูบเบอร์เนี่ย
พี่
ไหน
ไหนเอาดู
ชาญชัยกินให้อ้วนรวย
ลุงก็จะได้ด้วยนะคะ
นี่นะครับ
กลับบ้าน
พี่อ๋อ
กล่องละเท่าไหร่
ร้อย
ข้ามมาเป็นสอง
นะสิบบาทหรือเปล่า
พี่พี่ชาญชัยก็
พันเก้าแล้วนะครับจาก
ใช่จำไม่ผิด
จะมีของ
อ๋อสองร้อยนะครับ
กล่องละห้า
อยู่นะมีของอยู่ที่รถด้วย
สิบใช่ไหม
พอดีวันนั้นป้าแตนไม่ได้อ่านชื่อป้าแตนฉีกซองแต่มันก็ยังของยังอยู่ครบเลยอยู่ที่ลุงนะ
อยู่ครบนะคะ
ลุงจิมมี่เรื่องจริง
ไปไหนแล้วคะ
ลุงจิมมี่
ไปไหนเนาะ
สี่พันสามละบาทลุงจิมมี่
สี่พันสาม
มาน้ำป้าป้าเก็บแทนค่ะ
อ่ะฝากไว้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับซองก็เอาไว้นั่นแหละครับ เพราะว่ายังไม่มีตังค์นั้น
แต่ก็ยังมาส่งดูไม่ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาซองไปก่อนเด้อ
เอาซองไปก่อนนะครับผม
เอาต่อไปก่อน เดี๋ยวไปเบิกกับ
แมงกะบี้สามร้อย
ค่ะ
น่าแมงกะบี้ก็ได้นะครับ
โอ้ยก็ดีอะไรเว้ย
ได้กับทุกคนได้กับทุกคนถ้าคนไหนขายนะครับ ไม่ได้แต่พี่อ๋อครับ
ย่าอาชิเก้าร้อยอุ้ยย่าอาชิก็ขายเหรอ
ขายหมด
ค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
ก็บางทีบางทีบางที FC
เมเดอุ้ยเมเดได้เยอะกว่าลุงพลอีกหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
หมื่นแปดบางทีเม โอ้โหนี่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 เอาไปจะซองนาย
เอาเดี๋ยวนะคะ
นายเอาไปจะซองครับ
ซองก่อนนะ
นายเอาไปจะซอง
อย่าทำหายนะถ้าซอง
คนนี้คนนี้
เอ้ย
ถ้าซองหายนะตัวเลขหายไม่ได้เด้อ
โอนตัง คนนี้โอนตังเรียบร้อยแล้วครับ
เอาไปจะซอง เอาไปจะซอง
คนนี้โอนตังเรียบร้อยแล้ว
ถ้า
ผมไม่รับมานะครับ
เออเงิน
เหรอ
ผม
ถ้าหากว่าซองหายต้องเอาซองมา
เออเงินอยู่
อันนี้
รับตังค์นะคะ
ที่เมีย เงินอยู่ที่เมีย
อันนี้ส้มแม่นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบบาทนะครับ
อ่าสมแบ้นี่ต่าง อ่าสมแบ้นี่ต่างหากครับ
ครับผมอันนั้นอันอันนั้น
ลงลง
อันนี้แค่เปอร์เซ็นต์นะสมแบ้
ซองต้องเอาซองมารับตังค์ใช่ไหม
เอาซองมารับตังค์อย่า
อันนี้แค่เปอร์เซ็นต์
เอาซองมารับ
อันนี้แค่เปอร์เซ็นต์คน
ถ้าตัวเลข
ตังค์
ขายเยอะ
หายนะไม่ได้นะกัปตันดัมซิ่งครับ
ตังเรียบร้อยแล้ว
อืม
สองร้อย
กัปตันยังไม่มา
เอ้ยมาเอาแทนพี่หน่อยเนาะ
ตังแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีมีคนมาแทนเนี่ยอาเปานุสองร้อย
บ่าวนุสองร้อยเออนี่นี่นี่
ทำดีก็เอา
หายเด้อ
นี่นี่นี่
มือแรงมือแรง
นกยุงสองร้อย
มันมีลูกพี่แล้วก็ต้องมีลูกน้อง
แต่ไม่สอนจะฟ้อง
ใช่ครับ
มันเป็นสายเลือดครับมันมี
ครับทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกัน
โจ้ไปไหนวะโจ้อะ
นกยูง
ทีมงานเดียวกันมันต้องเริ่มต้นที่สอง
ค่ะ
ฮะ
ร้อยนะครับ
ใจ
สองร้อยเก้าครับ
แซดก็สั่ง
สองร้อยเก้านะครับดีกว่าไม่ได้
อ่าฮะมัน
โจ้
นะลุงจิมมี่
เริ่มต้นที่
โจ้โจ้ไปไหนโจ้
มาเอาแม่
ดูค่ะได้ยอดสองร้อยทุกคน
มันเริ่มต้นที่สองร้อยนะครับ
จิมมี่จิมมี่ลุงจิมมี่มาเอาแม่
อ่ะโจ้สองร้อยอ่ะถือซองมาดีๆถ้ายายหายเด้อ
อ่ะโจ้น้องโจ้ยังไม่
มามาแล้วมาแล้ว
แต่ลือโตน
ขออภัย
นี่เลย
อ่าลูกน้องนี่
เจ้าของ
ลุงจิมมี่ได้สองร้
ก็ลูกน้องเอันนี้มือ
TC Channel
อันนี้ก็มือขวานะครับ
นี่นะครับผมบอกเลย
อันนี้มือขวา
ใครเอ่ย
นะครับจากลุงที
ก็ได้สองร้อยครับ
TC Channel
แซดนะครับ
พี่ต่อพี่ต่อธน
นะฮะ
ต่อเนาะอ่ะ
วัฒน์
สำคัญ
เอาเอาอยู่ด้วยกันได้
มือขวากับมือซ้ายได้คนละสอง
อยู่ไกล
ลุงจิมมี่มาแล้วครับ
ร้อยครับ เหมือนพี่อ๋อแล้ว
ก็
เอาพล
ไกลครับ สัญญาณเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
ชิดปากแปร
ชิดปากแปรครับ อันนี้นะ
อ่า
สองหมื่นเก้า
ชิดปากแปรนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
โอ้โห
โอ้ ยเยอะนะคะ
สุดยอด
อันนี้ลุงพลป้าแตนสองร้อยยี่สิบสามบาทไอ้ร้อยยี่สิบสามบาทครับ
โอ้
จุดสี่สิบสตางค์
สาธุสมพรปากครับสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล็กน้อยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
สาธุ
นะคะ แล้วก็บอกมาว่ามาจาก
เอามาแล้วมาเพิ่ม
ช่อง
เฮ้ยลุง
อ่ะใคร
หลัก
จิมไปไหนแล้วลุงจิม
ไปยังไม่ได้รับครับ
มานี่
นะคะ ใครที่สนใจเพราะว่า
ลุงจิ
เตรียมไหมครับ
ของตัวเองอยู่
มมาเปล่า
ทุกคนยูทูบเบอร์
นี่
ลุงจิมกลับบ้าน
ที่ขาย
ลุงจิม
แล้วลุง
ก็คือลุงกับ
ลุงจิม
ลุงจิมมี่นะครับ
ป้าก็ได้ทุกกล่องเลยนะคะ
เอาลุงพลป้าแตนหายเด้อโอ้ยขออภัยนะครับ
ลุงจิมมี่สี่หมื่นสามพันบาทครับ
ขอบคุณนะคะ
สัญญาณตอนนี้
เอาเก็บไว้นะ
ขอบคุณค่ะ
สัญญาณตอนนี้ช่องเยอะมาก
เอาเก็บไว้นะ
ถ้าสั่งก็บอกว่า
สาม
ถ้าซองหายจะไม่ให้ตังค์นะคะ
มาจากช่องนกยูงร้านลุงพลนะคะ
ตอนนี้ค่าอะไรยังไม่รู้มา
ลูทินแซดเนี่ยลูทินแซด
รูเทียนแซดครับผม
ลุงกับป้า
ทีแซด
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะ
ตอนนี้
ตอนนี้
ออเดอร์
สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่อนข้างมี
เราได้ นะฮะ
ของยูทูบเบอร์
ปัญหานะครับ
เนี่ย
ช่องไหน
น้องชิด
ก็
ป้าก็ได้
เราเอามาจากพี่อ้อมนะครับเป็นการ
สำหรับคนอื่นที่ไม่ได้มาเนาะก็อยู่นี่เด้อซองเด้อ
คือถ้าเราถ้าเราไลฟ์สดไปแล้วก็ขายบอกว่าผ่านช่องตัวเองไปเงี้ยครับ
เอาลุงจิมก็เพิ่งมา ลุงจิมเพิ่งมาเอา อันนี้จะเป็น power bank
ทาง
ไม่ได้ให้นะคะที่บอกไว้ก่อนจับฉลากค่ะ
จากรูทีนแซดนะครับ
นี่เป็นดูทีแพทนะครับ
มีอยู่สี่ชิ้นนะสี่อัน
เอามาจับฉลากใช่ไหมครับลุง
เดี๋ยวเราเอามาจับฉลากนะ
อ่ามาจับฉลากนะครับ
ฉลากนะครับ ใครที่มีคนติดตามสามแสนขึ้นนะครับ
จับของขวัญปีใหม่
โอ้ย
เราหมดสิทธิ์ครับผมก็ก็จับคนเดียวครับผม
อ่าลุงจิมมี่ถอยเลย
ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงสามแสนคนติดตามเริ่มลด
อ่ะสมควรครับสมควร
เอา เอาว่าได้ได้สิทธิ์ทุกคนอ่ะได้สิทธิ์จับฉลากทุกคน
เดี๋ยววันที่สองจับฉลากกันนะคะเรา
อ้าวนิกได้ไหมครับ นิกเอ้ยแกนี่ก็ไม่มีใคร
นิกนิกมาครับ
ลุงงบ
ซื้อผ่านแกเลยว่ะเออ
เอางบเท่าไหร่
มีใครซื้อผ่านแกบ้างไหมเนี่ย
ทุกคนงบจับฉลากเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
นกยูงพี่จะสั่งขายอย่างไรเอ้ยนี่
ตั้งฐานอ่ะ
ต้องถามช่องเล็กๆครับ
ค่ะ
ช่องใหญ่ๆไม่ต้องพูดถึงครับ
ช่องเล็กโอเคไหมให้ไหม
นะครับ ช่องใหญ่ๆยัง
อ๋อผมพูดช่องช่องช่องเล็กนะครับผมเอาเท่าไหร่ดี
อะไรคะ
ต้องต้องถาม
เอาง่าย ขอขออย่างเดียวอย่าซื้อลูกอมมาแล้วกัน
เออเนาะแต่มัน
เอาโอเคค่ะ
เอาเนาะเดี๋ยว
เออ
ไม่ไม่ต้องจำกัด
ถามช่องเล็กๆเอานะป้าแตนแล้วแต่ป้าแตนจะจัดครับ
ตามความเขาเรียกว่า
พวกผมช่องใหญ่อะสามแสนขึ้นแล้ว
ใช่ไหมลุง
นะ
ตามกำลัง
แต่กำลังกันดีกว่า
แต่ละช่อง
ตามความชอบของตัวเองโอเคไหม
ครับอ่าโอเคนะครับ
ก็
น่าจะถูกใจของคนที่จับเพราะว่าเราแบบ.